ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นการวิจัยทางการบริหารการศึกษานะคะซึ่งงานวิจัยที่เราได้รับในการค้นคว้านะคะจะเป็นเกี่ยวกับการประเมินโครงการทางการศึกษาแล้วก็การติดตามการดำเนินการตามนโยบายแผนการโครงการการใช้กฎหมายและอื่นๆค่ะส่วนมากนะคะงานวิจัยที่เราค้นพบนะคะจะเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพแล้วก็เป็น งาน วิจัยในระดับปริญญาเอกนะคะงานวิจัยแรกค่ะที่เราได้ค้นพบนะคะก็คือการพัฒนาระบบการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ตามเป้าหมายโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะซึ่งจะอยู่ในการติดตามการดำเนินการตามนโยบายนะคะงานวิจัยที่สองค่ะคือการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพของการติดตามและประเมินผลโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนประถมศึกษาค่ะ งานวิจัยที่สามนะคะรูปแบบการประเมินโครงการส่งเสริมทักษะชีวิตสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะก็คือเป็นการวิเคราะห์เปรียบเทียบค่ะงานวิจัยที่สี่ค่ะการพัฒนารูปแบบการติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่วิถีคุณภาพค่ะ งานวิจัยที่ห้านะคะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการติดตามและรายงานผลการดำเนินงานของโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะงานวิจัยที่หกค่ะการประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อกระบวนการประเมินและการติดตามโครงการพัฒนาหลักสูตรค่ะ งานวิจัยที่เจ็ดนะคะคือการติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะงานวิจัยที่แปดค่ะการประเมินผลการประเมินโครงการนวัตกรรมและการและสื่อการเรียนรู้ครูสู่มาตรฐานสากลโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะงานวิจัยที่เก้าค่ะการดำเนินงานตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่การปฏิบัติของโรงเรียนนำร่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสามค่ะ งานวิจัยที่สิบนะคะแนวทางการพัฒนาเครื่องมือตัวชี้วัดสำหรับการประเมินโครงการพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ งานวิจัยที่สิบเอ็ดนะคะการสังเคราะห์งานวิจัยที่เกี่ยวกับการประเมินการติดตามโครงการการศึกษาในประเทศไทยแนวโน้มและความท้าทายค่ะงานวิจัยที่สิบสองนะคะคือการพัฒนากลไกการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการติดตามประเมินผลโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเด็กปฐมวัยค่ะซึ่งงานวิจัยที่ได้ค้นพบมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการประเมินโครงการต่างๆนะคะไม่ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือประสบผลสำเร็จได้น้อยเหตุผลเป็นเพราะอะไรยังไงนะคะเราสามารถนำปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าผลที่ได้นะคะมาใช้ในการทำวิทยานิพนธ์ได้ค่ะขอขอบคุณค่ะ